เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ศาลาการเปรียญวัดโบสถ์ นายนิมิต ไชยพิพัฒนวงศ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ ได้นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ภายในพิธีได้รับเกียรติจากนายพิสิทธิ์ วีระขันคำ ในอำเภอวัดโบสถ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจากทุกหมู่บ้านในอำเภอวัดโบสถ์เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง สะท้อนถึงความจงรักภักดี และความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พิธีการเริ่มต้นด้วยการเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์เพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงาน และประชาชนชาวอำเภอวัดโบสถ์ทุกคน จากนั้นผู้เข้าร่วมได้พร้อมใจกันประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ต่อมาในอำเภอวัดโบสถ์ได้วางพุ่มดอกไม้ และจุดเครื่องทองน้อย ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี ความเคารพ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น กิจกรรมครั้งนี้นอกจากเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเฉลิมพระเกียรติในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปีเท่านั้น ยังเป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของทุกภาคส่วนในอำเภอวัดโบสถ์ที่ร่วมแรงร่วมใจกัน สืบสาน และดำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ